หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด พระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่สามข้อยี่สิบสองเพราะเหตุพระเมตตาของพระเยโฮวาห์เราจึงไม่สูญสิ้นไป เพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าความสัตย์ซื่อของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก และจากหนังสือสู่หลักชัยหน้าเก้าสิบหกย่อหน้าสี่บอกว่า จะดีกว่าสักเพียงใดที่จะเข้าใกล้พระเจ้าเพื่อว่าแสงอันบริสุทธิ์จากพระวจนะของพระองค์จะรักษาบาดแผลซึ่งความบาปได้สร้างไว้กับคนคนนั้น ยิ่งเราเข้าใกล้พระเจ้ามากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งปลอดภัยมากเท่านั้นเพราะซาตานเกลียดและกลัวการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า จงเข้าใกล้พระเจ้าทำยังไงถึงจะเข้าใกล้พระองค์ได้ ก็โดยการตรวจตราหัวใจของท่านเองอย่างจริงจังเป็นการส่วนตัวพึ่งพิงพระเจ้าด้วยใจถ่อมเหมือนเด็กคนหนึ่งให้พระเยซูรับรู้ความอ่อนแอทั้งหมดที่ท่านมีและสารภาพบาปทั้งหมด จงเข้าใกล้พระองค์ด้วยการอธิษฐานภาวนาและการอ่านพระวจนะของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงสถิตอยู่ใกล้ท่านพระองค์ทรงยกธงชัยขึ้นต่อสู้กับศัตรูเพื่อท่านให้เรากล้าหาญเถิดเพราะศัตรูไม่สามารถฝ่าธงชัยผืนนี้ไปได้ สดุดีบทที่สามสิบสองข้อแปด เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าด้วยจับตาเจ้าอยู่ โอ้สหายวิเศษคือพระเยซูเพราะท่านสู้ความทุกข์ลำบากมากมายพระจะช่วยเมื่อท่านทุกข์ใจให้พระคุณหนุนกำลังท่านโอ้สหายวิเศษคือพระเยซู สหายวิเศษคือพระเยซูสหายวิเศษคือพระเยซูเมื่อเราลงไปทรงโปรดช่วยทั้งทรงฟังเสียงของเราด้วยโอ้สหายวิเศษคือพระเยซู พระเยซูผู้เป็นสหายลำเลิศความสุขบังเกิดในใจฉันท่านให้ เมื่อพึ่งพิงพระผู้เกรงไกรฉันไม่กลัวภัยอันตรายโอสหายวิเศษคือพระเย ซู สหายวิเศษคือพระเย ซู สหายวิเศษคือพระเย ซู เมื่อเราลงไปทรงโปรดช่วยทั้งทรงฟังเสียงของเราด้วยโอสหายวิเศษคือพระเย ซู เมื่อที่สุดเราขึ้นไปถึงสวรรค์ที่นั้นเราจะพบพระผู้ชอบธรรม เราจะร้องเพลงด้วยสุขสันต์สรรเสริญพระเจ้านิจนิรันดร์โอสหายวิเศษคือพระเยซู สหายวิเศษคือพระเยซูสหายวิเศษคือพระเยซูเมื่อเราลงไปทรงโปรดช่วยทั้งทรงฟังเสียงของเราด้วยโอสหายวิเศษคือพระเยซู โอสหายวิเศษคือพระเยซู เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์โปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ทำให้ข้าพระองค์เข้าใจพระวจนะของพระองค์เพราะการเข้าถึงพระวจนะนำมาซึ่งแสงสว่างให้ข้าพระองค์ชื่นใจกับการสถิตอยู่ของพระองค์โปรดเติมจิตใจของข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สิบห้า สิงหาคม ไม่มีที่สำหรับการโอ้อวด และข้าพเจ้ากล่าวว่าวิบัติแก่ข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้าพินาศแล้วเพราะข้าพเจ้าเป็นคนริมฝีปากไม่สะอาดและข้าพเจ้าอยู่ท่ามกลางชนชาติที่ริมฝีปากไม่สะอาด แต่ดวงตาของข้าพเจ้าได้เห็นกษัตริย์คือพระยาเวห์จอมทัพอิสยาห์บทที่หกข้อห้า ผู้ที่มีประสบการณ์ของการชำระให้บริสุทธิ์ตามพระคัมภีร์จะแสดงออกถึงวิญญาณแห่งความถ่อมตน เช่นเดียวกับโมเสส พวกเขามองเห็นความบริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ที่น่าเกรงขามและเห็นว่าตนเองไม่คู่ควรที่จะนำมาเทียบกับความบริสุทธิ์และความบริบูรณ์อันสูงส่งของพระเจ้าผู้ทรงไม่มีขอบเขตจำกัด ชีวิตของผู้เผยพระวจนะดาเนียลเป็นแบบอย่างของผู้ที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วอย่างแท้จริง ชีวิตอันยืนยาวนั้นเปี่ยมล้นด้วยการรับใช้อย่างมีเกียรติเพื่อพระอาจารย์ของเขา เขาเป็นผู้ที่รักอย่างยิ่งดาเนียลบทที่สิบข้อสิบเอ็ดของสวรรค์ แต่ถึงกระนั้น แทนที่ดาเนียลจะอ้างว่าตนเป็นผู้ที่บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ ผู้เผยพระวจนะผู้มีเกียรติท่านนี้แสดงตนเองว่าเป็นชนชาติอิสราเอลที่บาปหนาทูลขอต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าเพื่อประชากรของท่าน ท่านกล่าวว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้ถวายคำวิงวอนต่อพระองค์ด้วยอ้างความชอบธรรมของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นเหตุ แต่ได้อ้างพระกรุณายิ่งใหญ่ของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ทำบาปและทำความอธรรม ท่านกล่าวว่า ข้าพเจ้ากำลังพูดอธิษฐานสารภาพบาปของข้าพเจ้าและบาปของอิสราเอลประชากรของข้าพเจ้า และในภายหลังเมื่อพระบุตรของพระเจ้าเสด็จมาปรากฏแก่ดาเนียลเพื่อประทานคำแนะนำดาเนียลบอกว่าข้าพเจ้าก็สิ้นเรี่ยวสิ้นแรงหน้าของข้าพเจ้าก็ซีดไปข้าพเจ้าหมดแรงดาเนียลบทที่เก้าข้อสิบแปด สิบห้า ยี่สิบบทที่สิบข้อแปด เมื่อโยบได้ยินพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ออกมาจากลมพายุหมุนนั้น เขาอุทานขึ้นมาว่า ข้าพระองค์จึงเกลียดตนเองและกลับใจอยู่ในผงคลีและขี้เถ้า โยบบทที่สี่สิบสองข้อหก เมื่ออิสยาห์เห็นพระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้าและได้ยินเสียงเซราฟิมร้องว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระยาเวห์จอมทัพเขาจึงร้องขึ้นว่าวิบัติแก่ข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้าพินาศแล้ว อิสยาห์บทที่หกข้อสามข้อห้า หลังจากเปาโลถูกรับขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นที่สาม และได้ยินเรื่องราวต่างๆที่มนุษย์ไม่อาจกล่าวออกมาเป็นคำพูดท่านกล่าวถึงตนเองว่าเป็นคนเล็กน้อยยิ่งกว่าคนเล็กน้อยที่สุดในพวกธรรมิกชนทั้งหมด สองโครินธ์บทที่สิบสองข้อสองถึงข้อสี่ เอเฟซัสบทที่สามข้อแปด สำหรับยอห์นผู้เป็นสาวกที่พระองค์ทรงรักเป็นผู้เอนกายลงแนบพระอุระของพระเยซู เมื่อมองเห็นพระสิริของพระองค์เขาเองยังล้มลงแทบพระบาทของพระองค์เหมือนอย่างคนตายวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ด ผู้ที่ดำเนินอยู่ภายใต้ร่มเงาของกางเขนแห่งคาวารีจะไม่ยกตนขึ้น ไม่โอ้อวดกล่าวอ้างว่าตนเองหลุดพ้นจากบาปแล้ว พวกเขาตระหนักว่าเป็นเพราะบาปของเขาที่นำความปวดร้าวมาสู่พระหทัยของพระบุตรของพระเจ้า และความคิดนี้จึงทำให้เขาถ่อมใจลง ผู้ที่ดำเนินชีวิตใกล้ชิดพระเยซูมากที่สุดจะมองเห็นความอ่อนแอและบาปของมนุษยชาติได้อย่างชัดเจนที่สุด และความหวังเดียวของพวกเขาอยู่ที่พระคุณความดีของพระผู้ช่วยให้รอดผู้ทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนและกลับเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงโปรดรับหัวใจของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์หวงแหนจนไม่สามารถให้พระองค์ได้ มันเป็นทรัพย์สินของพระองค์ ขอทรงรักษาไว้ให้บริสุทธิ์เพราะข้าพระองค์ไม่สามารถเก็บรักษามันไว้ให้สะอาดได้ ขอทรงโปรดช่วยข้าด้วยแม้ว่าข้ายังอ่อนแอและอุปนิสัยยังไม่เหมือนพระเยซูขอทรงขัดเกลาตัดแต่งและเลี้ยงดูให้ข้าพระองค์เติบใหญ่ให้บริสุทธิ์และขาวสะอาด เพื่อความรักของพระองค์มากมายมหาศาลจะได้ไหลผ่านจิตใจของข้าพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ฉันรักที่จะประกาศถึงความรอดคือรอดโดยโลหิตของพระคริสต์รอดโดยพระคุณของพระผู้ทรงฤทธิ์ฉันจึงเป็นบุตรพระนิจนิรันดร์ฉันรอดฉันรอดฉันรอดโดยโลหิตของพระคริสต์ฉันรอดฉันรอด และฉันเป็นบุตรพระนิจนิรันดร์ รอดอยู่ในพระคริสต์ชีวิตสุขสันต์ความสุขนั้นสุดพันนานาได้ ฉันรู้ว่าพระรัศมีแพรวพรายส่องรอบกายฉันอยู่ทุกวันคืน ฉันรอดฉันรอดฉันรอดโดยโลหิตของพระคริสต์ฉันรอดฉันรอดและฉันเป็นบุตรพระนิจนิรันดร์ ฉันรู้ว่ามีมงกุฎรอคอยฉันบนสวรรค์ในปราสาทแพรวพราย ไม่นานหากฉันเตรียมพร้อมทั้งใจกายจะได้อยู่เบื้องบนกับพระองค์ ฉันรอดฉันรอด ฉันรอดโดยโลหิตของพระคริสต์ฉั นรอด ฉันรอด และฉันเป็นบุตรพระนิจนิรันดร์